อันนี้ใช่ไหมไผ่ตั้งมนที่ตอน
อ๋อนี่นี่เออนี่พามาดูตรงนี้มาทางนี้ อันนี้ไผ่เขาแจกมายังปลูกไม่หมดนี่ จากกรมป่าไม้
เป็นไผ่น้ำไหม
แม่นเป็นไผ่เลี้ยงครับไผ่เลี้ยง
โอ้ไผ่เพาะเมล็ดนี่
ครับ
มันเอามาปลูกมันกลายพันธุ์มันอันตรายนะ
อันตราย อันตราย <laughs> ไอ้ตัวนี้ก็คือเอาออกไม่ได้ มันใหญ่ต้นอีทอนอีซึก
อืม
ก็เลยเอาไว้นี่แหละ
ต้นนี้แหละมันจะใหญ่
ตัวเร็วครับ
แซงเพื่อนเลยเนี่ย
เอามาปลูก
ทีนี้มันจะมันจะขี่เพื่อนเลยนะเนี่ย
ครับเอามาปลูกเอามาหว่านไว้นี่แหละหว่านโรยเห็นไหมมันมันเรียกกัน <laughs> แต่มันก็โตนะ
อืม
หกปีอ่ะนี่เลย อันนี้จะเป็นไผ่สร้างมนที่กิ่งตอนที่
ตัวตัวนี้เป็นไผ่อะไรไผ่น้ำเต้าปะ
ข้าไผ่น้ำเต้า ตัวนั้น
เป็นไผ่ประดับ
ไอ้ที่เห็นตรงว่างๆตัวนั้นน่ะมีแต่สมุนไพรนะครับ เป็นขิงเป็นพวกกระชายพวกกระชายดำครับแต่มันมันมันยุบแล้ว
อ๋ออ๋อ
พอหน้าฝนมันจะขึ้น
ครับ
ผมก็เลยเป็นสวนป่าไปเลยสวนไอ้สมุนไพรพร้อม คือศึกษาว่ามันจะออกยังไงดูยังไง มันออกได้ไหมติดติดลูกติดหัวไหมนะ ตัวนี้สร้างมน
อันอันนี้ตัดมาทั้งลำมันเลย
ใช่ครับ นี่ติดทั้งลำเพราะว่าจะลองทุกทุกอย่าง
อืมตัดตัด กรอกน้ำไหมตอนตอนตอนทำอืม
กอก คือคืออย่างนี้อันนี้อ่ะจะให้ดูตัวนี้คือกิ่งตอนกิ่งที่มัน กิ่งที่มันออกไอ้กิ่งเยอะๆแบบนี้นี่กิ่งตอนไว้อย่างนี้ ผมไม่ได้ตัดลำ แต่ตัวนี้ตัดลำครับตัดลำมาด้วย ก็ลองให้ให้มันรู้
อันไหนติดดีกว่ากัน
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
<laughs> เออสงสัยเดี๋ยว
ถ้า ถ้าถ้ามีแบบนี้นี่เราไปปลูกเลยดีกว่า
เดี๋ยวสงสัยถาม ทำไมเขาทำไอ้กิ่งพันธุ์เนี่ย เขาถึงทำยาวๆอย่างเงี้ยทำสั้นๆตัดสั้นๆไม่ได้เหรอ
ครับผมเคยทำแล้วครับ
มันเป็นยังไง
มันไม่สวย
อ๋อ แต่ว่า <laughs> คือมันจะสะดวกต่อการขนส่ง
อ่าโอเคครับใช่แต่มันไม่สวยนะ
<laughs> อ๋อมันไม่สวย
ก็คือมันจะมีข้อต่างมาเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยปกติจะสามข้อแล้วก็ตัดใช่ไหม
อ่ะ
ผมจะเอาเป็นสี่เป็นสี่พอพอใบมันสูงขึ้นปุ๊บเวลาปลูกมันจะมองเห็น
อืม
มันจะโผล่ปลูกหญ้าคาสูงเท่าไหร่ก็ช่างหรืออะไรมันจะโผล่
มันมันเกี่ยวไหมที่ว่าเรามาชำแล้วมันติดยากเพราะว่าเราเอาไว้สูง มันต้องมีภาระในการเลี้ยงเลี้ยงลำ
อ๋อครับมีมีมีครับมีวิธีมีวิธีครับ คือทีแรกนี่มันไม่ได้มีใบอย่างนี้นะครับตอนตอนมามาทีแรก
อืม
ตอนลงจากกิ่งตอนนะ ใบไม่มีนะครับผมตัดทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วถ้าขยันก็เอาถุงครอบหรืออะไรครอบแต่ว่าผมก็ทำแบบ ยังไงล่ะพื้นๆ <laughs> เอาไว้ปลูกเจ้าของนะไม่
โอ้อย่างนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว
อ่า
อ่า
แต่ทำยากคือไผ่ยางน่านครับเรียบเลยนี่ไม่เหลือสักต้นเลย ยางน่าน
โอ้ยักษ์น่านยักษ์น่านมาปลูกพื้นที่ลุ่มไม่ได้หรอก
ไปหมดเลย ไม่ไม่มันมีมีคนปลูก
มันมันไม่โตมันโตไหม
ได้ใหญ่โตหน้าห้าแล้วครับ
ใหญ่กว่า อ๋อ
แต่ว่าผมกิ่งตอนมามาชำมันไม่ขึ้น
อ๋อ
ผมเลยปีนี้จะ ไปขุดเง่า ผมจะขอขอขุดเง่าเขานะ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าครับ ที่ออกรากบ้างไม่ออกรากบ้าง ก็คือบางต้นจะมีรากออกที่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 กิ่งใช่ไหมแต่บางต้นไม่มีนะครับ
อืม
เบอร์เก้าเหมือนกันแต่ไม่มี
อันนี้กิ่งป่ะ
อันนี้กิ่งตอนครับ
อืม
นี่กิ่งตอนก็คือได้ไม่เยอะ ประมาณสิบ สองกอเนี่ยได้แค่สิบ นอกนั้นไม่ออกราก ก็เลยโอ้ทีนี้เขาต้อง
ไม่ออกรากนี่คือเราหุ้มหุ้มตุ้มก็ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกครับ
อ๋อ
ถ้ามันออกรากมันก็คือออกเหมือนเหมือนผมให้ดูไผ่สังหมุนใช่ไหมมันจะออกมาก่อน
ครับ ครับ
รากอากาศมาปุ๊บแล้วไปห่อเลย ถ้าไม่ออกไปห่อยังไงก็ไม่ออก
อืม
ผมลองมาแล้ว
แล้วกระตุ้นแบบเหมือนกับไผ่สร้างมน
ครับ
ไม่ออกไหม
กระตุ้นเหมือนกันครับ
อ๋อกระตุ้นเหมือนกัน
แต่ไม่ออกก็เหมือนเหมือนกันครับ
อืม
แต่ไผ่สมุนจะออกทุกกิ่งนะรากจะออกมาทุกกิ่งแต่
ครับ
ไอ้บงบงหวานเบอร์เก้านี่ทำไมเขาเขาต้องขายแพงผมก็สงสัย มันออกยาก
ไม่หรอกมัน มันเป็นไผ่ที่ มันไม่มีที่อื่นไง
อืมอืม
ที่เขา เอาไผ่ไผ่บงบงป่าเนี่ย
ครับ
มันออกดอกแล้วเขาเก็บเมล็ดมันไปเพาะ
อ่า
ผลปรากฏว่า เขาก็เพาะเป็นเป็น ต้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปงั้นแหละทีนี้ที่ที่เรียกเป็นเบอร์
อืมคัดคัด คัดสายพันธุ์ไปเรื่อยเลย
ทีนี้ตัวไหนเด่นปุ๊บเขาก็เอามาปลูก
อ่า
เอามาปลูกใหม่ เอามาปลูกใหม่ทีนี้เขาก็เริ่มเริ่มขยาย อ่าปรากฏว่าตัวเบอร์เก้านี่มันตอนได้ในขณะที่บงบงหวานตัวอื่นมันตอนไม่ได้
ตอนได้ ตอนไม่ได้ครับ
อืม
ก็ก็เลยว่ามันเป็นเพราะหนึ่งขยายพันธุ์ยากสองมันมีรสชาติหรือหน่อมันใหญ่กว่า หรือขยายเขาเขาเขาคัดพันธุ์มาแล้วแหละมันถึงแพง
แต่ทุกวันนี้ของปลอมมันเยอะอะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเราไม่เคยคุ้นเคยซื้อเนี่ยเสร็จเลยครับโดนนะ
<laughs>
อันนี้ผมไล่ไล่จ่าชาติครับ
อ่า
เปลี่ยมสุข เพราะว่าผมเคยซื้อกับแกตั้งหลายปีมาก่อนซื้อคุยกันหลายเที่ยวแล้ว
อืม
ก็เลยซื้อมาสองเง่าก็ อ่าสองกิ่งตอนหานี้ครับห้าร้อยครับพร้อมส่ง เอามาปลูก ก็ได้กำไรแล้วแหละ
ที่ออกจากสวน
แต่ทุนก็เรียบร้อย
ที่ออกจากสวนต้นฉบับเขานะ อ่าเป็น เป็นขุนเง่าเนาะ
ครับ
เง่าละพัน
ครับเง่าละพัน
กิ่งตอนกิ่งละห้าร้อย
ครับ อันนี้ผมซื้อมาสองกิ่งก็บวกค่าส่งก็ห้าร้อย
ครับ
ก็คือถ้าถ้าของแท้ มันก็แท้ทุกคนแหละแต่ว่าอาจารย์เปียนะคนออกมาที่แรก
อืมอาจารย์เปีย
อาจารย์เปียมาที่แรกเนี่ย กิ่งห้าร้อยนะครับนี่
อืม
<laughs> ผมเคย เสนอขายให้ในแถวบ้านเขาบอกโอ้ อะไรจะแพงขนาดนั้นมันวิเศษขนาดนั้นเลยบอก ผมไม่รู้ครับแต่ไม่มีใครซื้อผมจะปลูกผมนี่แหละปลูกจนเต็มสวนนี่แหละ
อย่างอย่างที่สวนนะตอนนี้ปลูกไว้อยู่สี่กอ
อืมอืม
ในสองปีแล้วแหละ
ครับ
พอดีตรงนั้นน่ะคิดไปคิดมาเอ๊ะเราจะปลูกยางนาไปทำเป็นป่าเห็ด <laughs> แล้วก็จะผ่ากอทีนี้ <laughs> ผ่ากอไปปลูกในป่า
อ่า
<laughs> เวลาไอ้เข้าไปหาของป่าเก็บหน่อไม้ในป่านี่ก็
อ่า อ่าอันนี้ไผ่อันนี้กอแรกๆเลยนะแต่นี่จะจะตัดสางนะ ผมจะออกหมดเอาไว้เฉพาะลำที่เอาใหม่นี่นี่ เพราะว่าจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกอไปก่อน
ยิ่งสร้างหมดเนี่ยมันก็มาปลูกที่ลุ่มมันก็ลำไม่ค่อยโต
นี่คือโตครับแต่ว่าออกนอดก นอดก เพราะว่ามันอยู่ข้างห้องน้ำข้างไหนมันก็ธรรมดา
แต่ว่าเนาะประสบการณ์ที่ปลูก สร้างมน ไอ้ลำลำแรกแรกมันเนี่ย
ครับ
ปีปีที่หนึ่งปีที่สอง
นี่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  นี่ลำ
ตัดทิ้งเนี่ยลำขนาดนี้แหละ
นี่ครับนี่บ่
ไม่ไม่นนนข้างในนน
วันนี้
เออเออเออลำขนาดนั้นละ ตัดทิ้งไว้สามสี่ปีมันยังไม่ผุเลย
ครับ
ในขณะที่ไผ่ไผ่ตัวอื่นมันผุแล้ว
ครับผมก็ว่าอยู่ ทำทำเป็นหลักเสารั้วเสาอะไรนั่นไม่ผุนะตรงนี้นี่ ทีนี้มาดูพืชอีกตัวหนึ่งอันนี้เรื่องเรื่องไผ่ผ่านไปเนาะไผ่นี่ก็คือเขามาขอซื้อแต่ผมยังมีจำหน่ายเอาไว้ปลูกตัวเองบ้างเลยว่า
โอ้นี่ถ้าขายเนี่ยเดี๋ยวติดต่อคนซื้อให้เลยเนี่ย
ผมไม่มีของขายครับผมบอกเลยเขามา
เอ้าร้อยหนึ่งขายได้เอ้า
ไม่มีของขายเพราะว่าผมเอาไว้ปลูกตัวเองด้วยทีนี้จะเป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่กำลัง
ดีปรี
ครับกำลัง คนไม่ยังไม่รู้จักเท่าไหร่บ้านเรา ลูกดิบลูกลูกลูกที่ไม่ได้ตากแห้งเนี่ยกิโลร้อยนะครับแต่ตากแห้งโลร้อยแปดสิบถึงสองร้อยนะ ลูกมันนะ ผมก็เลยว่า แต่ก่อนก็ซื้อเข้ามาแหละสามถุงอ่านี่แหละสามถุงร้อย อ่าผมเอามาขยายพันธุ์ ก็คุ้มทุนแล้วแหละกำไรเยอะแล้ว <laughs> บางทีเขามาก็แจกกันบ้างอะไรบ้างแต่ในพวกขายอยู่ห้าสิบบาทอันนี้
อ๋อ
ห้าสิบบาท คือเอาไปถึงปลูกได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไร
ทีนี้รสชาติเป็นยังไง
รสชาติมันจะเผ็ดๆเหมือนกับพริกไทย คล้ายๆแต่กลิ่นมันจะหอมๆกว่าถ้าผัดเผ็ดผัดเนื้อผัดอะไรนี่โอเคเลยครับ
ที่สวนมีอยู่มีอยู่เง่าหนึ่งมีกอหนึ่งปลูกใส่กับต้นลำไยต้นผักหวานป่า
อ่า ครับ
โอ้ มันก็เราสามารถใช้แทนพริกไทย
ใช้ได้ครับใช้ได้
แล้วในการในในการกินนะมันรู้สึกว่ามันจะสะดวกกว่าพริกไทย
ครับมันไม่ต้องไปตำด้วย
ใช่
หั่นหั่นหั่นทิ้งลงเลย
โอ้นี่ไม่หั่น
ครับอันนี้จะเป็น <coughs> จะเป็นผมจะทำเป็นเอ่อไม้ล้อมหรือว่าไม้เลี้ยงต้นบอบับจะเลี้ยงให้เป็นโคนใหญ่ๆนี่ขึ้นมาดูโคน มันจะขึ้นโคนนี้ก่อน เราก็เลี้ยงในกระถางเรื่อยๆเรื่อยๆยกยังไงอ่านี่แหละกำลังจะฝึกยกรากอยู่
มีมียกไหม ยกรากอ๋อมันมันยกเหมือนกับไอ้ชวนชมน่ะ
ครับ ใช่ใช่ มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันแต่ต้นมันจะใหญ่นะอันอัน
มันมีที่มาจากไหน
แอฟริกา
แอฟริกามันมาจากทะเลทรายอะ
ตาม ใช่มันอยู่ในทะเลทรายมันมันจะ
อ๋อ นี่น่ามันไม่ค่อยมีใบ
นี่ใบ นี่นี่ใบออกมาอย่างนี้แต่มันมีตัวกินนะมีหนอนกิน
อ่า
แต่นี่ผมจะใส่กระถางไว้เลี้ยงไว้ดูว่า จะเป็นไม้ล้อมแบบใส่กระถางได้ไหมอันนี้ความคิดนะ ความคิดผมนะเลยต้องลองลองชำนี้ก่อน
โอ้ไม้ใหญ่กว่านั้นไปใส่กระถาง <laughs> ใส่โอ่ง
ไม่ให้ให้มันให้มันใหญ่เต็มเต็มนี้ก่อนแล้วเขาขยายเรื่อยนะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นความคิดเป็นเป็นไม้อย่าให้มันสูงให้มันแคะ ให้มันอ้วนแคะอยู่ขนาดนี้พอ
อันนี้ไป ไปได้กล้าพันธุ์มาจากไหนนะ
สั่งเข้ามาสองลูกร้อยห้าสิบบาท สั่งเป็นลูกมานะ
อืม ครับ
เป็นลูกมาเมล็ดมันตรงตรงเยื่อเนื้อมันก็กินได้อร่อยเหมือนเหมือนมะขาม อ่า อ่า ใบ ใบมันก็กินได้เป็นยาเปลือก หรือแก่นข้างในไอ้ที่เป็นเนื้อนี่ถ้าเรามีต้นใหญ่ๆเราฟัน มาทำเป็นเป็นอาหารได้ ตัวนี้นะสรรพคุณมันเยอะอยู่ศึกษาดีๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าอ๋อปลูกทำไมต้นบอบับไม่ใช่พื้นที่ไม่ใช่พืชในพื้นที่เนาะ ก็อยากเสี่ยงดูอยากลอง
โอ้นี่อะไร
อันนี้ของแปลกไหม
อะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือทดสอบ คือตัด ตัดให้มันโค้งโน้มลงมา แกล้งมันให้ทำท่าให้มันตาย
ก็คือประมาณว่าลำหนึ่งเนี่ยถ้าเราตัดยอดมันได้ประมาณสิบกิ่ง
เออ ครับแต่ตอนนี้มันได้
แต่ถ้าเราทำแบบนี้ มันได้ทั้งหมดเลย
สิบห้าถึงยี่สิบครับ
<laughs> มันมันได้เยอะนะอ๋อ
บางทียี่สิบถ้าเราถ้าเราแยกออกมันมันจะได้เยอะกว่า นี่มันแยกเห็นไหมนี่
อันนั้นโดยการ โดยการเอามีดสับ
นี่สับข้างหนึ่งครับ
สับข้างหนึ่งแล้วก็
แล้วก็ดึง
ดึงลงมา
ครับ มันไม่ตาย
และกิ่งมันไม่สมบูรณ์กิ่งมันสมบูรณ์ไหม
ก็มีครับมีมีแต่ อันนี้มันเจอเจอแล้งมันถึงถึงฤดูหน้าฝนหมดพอดีมันก็ได้อยู่นี่ตอนนี้ก็ได้เลยเดี๋ยวออกเอาไว้หน้าฝนออกใหม่ครับ นี่ที่ทิ้งก็ทิ้งแหละครับ ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ง่ายอ่ะห้าสิบกิ่งแล้วได้แค่ยี่สิบห้าก็คุ้มแล้ว ก็คือปลูกแทนต้นมะพร้าวโอ้ต้นที่มันตายอะไรต่างๆก็ปลูก ช่างหมุนลงไป
สร้างหม่น จากกิ่งที่เราตอนเอง
อืมอันนี้อันนี้เง่า นี่ขุนเง่า
โอ้อีก
ปีหนึ่งดินี่
อีกปีสองปีนี่ทำแต่กิ่งพันธุ์ไผ่ซางหม่นขายเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
ครับ อันนี้คือขุนเง่า ลองลองทุกวิธีแล้ว
อืม
ขุนเง่าได้เง่าเดียวนะครับแต่ถ้าเราเง่าตัวนี้เป็นตอนกิ่งได้สิบขึ้น
ใช่
เราก็เลยลองทุกวิธี นี่แหละอันนี้อันนี้มันไม่รอดเราก็ทิ้งไป อันนี้ไผ่ไอ้นั่น
ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงหวาน
ครับ
แต่ว่าไผ่เลี้ยงหวานนี่มีข้อดีเลยลำมันลำมันจะตันดีมากเลย
ครับตัน ลำใหญ่ไปเจอเจอในสวนของแท้เขาโอ้โหมีแต่ลำใหญ่ๆอันนี้ลำเล็กเลย
ที่สวนปลูกไว้อยู่สองกอ
ครับ นี่ตัวนี้เหมือนกันมันโดนแดดไหม ต้นไม้ถ้าโดนแดดมากๆนี่ดูนี่
โอ้โดนแดดเผา
ครับ
มันมีวิธีแก้ไหม
ไม่รู้ผมก็รดน้ำเลยนี่เลย
เรา เราเอาสีทาไหม
เออมันมันจะ
เห็นไอ้พวกที่เขาเขาปลูกยางพาราน่ะ
สีป้าย กัน ครับ
ช่วงที่มันเล็กๆเขาเอาสีเอาสีน้ำมันทา
อืมอันนี้ก็ไผ่ไผ่ตอนนี้แหละแยกออกมา อันนี้ไม่ต้องตกใจเด้อ
เดี๋ยว
มะม่วงเบาใต้ตัวนี้
บอกได้
อันนี้คือยังไม่เอาลงคือเอามาเอามาให้มดแดงมันกิน
อืม
ตอนเอามายังยังยังมีเนื้ออยู่นะ
อ๋อ
ผ่านไปหนึ่งปีนี่เอามาช่วงนี้แหละผ่านไปหนึ่งปีก็ให้มดแดงมันกินไปก่อน ก็เลี้ยงมดแดงไปด้วยเลยตอนกินไม่ออกครับ ไม่ออกมีคนจองแต่ไม่มันไม่ออกรากอันนี้
มดแดงนี่มดแดงช่วงหน้าแล้งนี่เดี๋ยวอีกหน่อยก็เข้าฤดูการแย่ไข่มดแดง
ครับ ตรงนี้ก็ไม่บ้านห่วง
อ่า
ไม่ให้ใครเข้าอย่างนี้
มีเลี้ยงไหมมีให้อาหารมีอะไรเพิ่มไหม
ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
โอ้ถ้าให้อาหารนี่
ถ้าให้ก็มีอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยมีมีข้าวมีอะไร
เพราะอย่างอย่างอยู่ที่สวนเนี่ย คือ ทดลองให้อาหารเนี่ยไข่มันใหญ่แต่ส่วนตัวเราเราไม่กินไงไม่กล้าสัตว์
อืมอืม มีให้อยู่ตรงนู้นต้นมะม่วงเอ่อตรงนู้นคือให้คือคือ เวลามีเราก็เอาเอาไปให้คือเวลาไปนั่งกินข้าวตรงนั้นนะเวลามาทำสวน ถึงจะเป็นมะม่วงเบาใต้ก็เอาลูกดีอยู่
โอ้มะม่วงเบาใต้นี่แค่แค่เอาเอายอดมันเนี่ยไปฝากกับต้นอื่น
ปลูกเม็ด นี่ปลูกเม็ด ครับติดเร็ว
เออตัดเอายอดไปฝากกับมะม่วงนั้นเนี่ยไปฝากใส่กับลำต้นมันเนี่ย
ครับ
ฝากด้านล่าง
เอาไปใส่ม่วงกระล่นติดเร็ว
ด้านอะไรเนี่ย
ครับ
เวลานั้นก็เป็นลูกนี่เต็มเป็นพวง
ครับนั่นแหละ นี่นี่นี่กำลังออกช่อไหม เป็นพวงพวงหนึ่งประมาณสิบห้าลูกถึงยี่สิบลูกนะ
ใช่ใช่
เป็นช่อ ก็โอเคอยู่ <laughs> ปลูกทิ้งๆอันนี้ก็สังหมุนเหมือนกัน อันนี้เกิดเองนกออกมานี่
บัก
บักพี่พวน
ผีพวน
ครับเกิดเองจะอยู่ต้น
ในภาษากลางเขาเรียกอะไรนะนมนมราชสีห์
ไม่ไม่นมวัวนมอะไร
นมวัว
ครับ
เห็นบางแห่งเขาเรียกนมราชสีห์
คล้ายๆกันนะ เออนั่นแหละแต่ต้นแม่มันอยู่นู่นที่ออกลูกเยอะๆนะอันนี้นกเอามาเลยปลูกไว้เลยเล็ดเต็มนี่เห็นไหม ไม่ได้ ต้นใหญ่ขนาดนั้นก็เป็นอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าผมไม่ดูแลไม่ถึงผมไม่อยู่
เอาเนี่ยนะ
ด้วงกิน
ในฐานะที่ปลูกมะพร้าวจะแนะนำ คือด้วงแรดเนี่ย
อืมอืม
ด้วงแรดมันไม่ทำให้มะพร้าวตายแต่มันจะกัดแล้วยอดหักมันจะมากัด
อ่า อ่า นี่นี่นี่รอดมันตรงนี้
อ่ากัด
นี่
ให้ยอดหักทีนี้มันจะเจอดาบสองดาบสองคือด้วงงวง
<laughs> ง่วงช้างวะ
ไม่ไม่ด้วงงวงไงใช่ไหมที่เขาเรียกด้วงสาคู
อ๋อ
เอ่อด้วงงวงมะพร้าวตัวเดียวกันนั่นแหละ
ไอตัวแดงๆอ่ะ ตัวเหลืองๆแดงๆเนี่ย
มันจะมาวางไข่ใส่ตรงแผลที่ด้วงแรดกัด
อ่าตัวเป็นแผลอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า พอพอมันมาวางไข่ใส่ปุ๊บทีนี้พอมันฟักตัวออกมาเป็นตัวด้วงปุ๊บมันจะเจาะชอนเข้าข้างใน
ข้างล่างเลย
อ่าข้างในต้นเพื่อไปกิน
อืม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 
ไอ เนื้อข้างในต้นเนี่ยตัวนี้จะทำให้ตาย
อ่า
ทีนี้ อย่างที่สวน เป็นการค้นพบด้วยบังเอิญ อ่าปลูกทั้งมะพร้าวแล้วก็ปลูกทั้งไผ่กิมซุงไผ่ซางหม่นเนี่ยผลปรากฏว่าในช่วงของเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่
อ่า
ด้วงแรดมันจะออกออกระบาดมันจะฟักตัวมาเป็นตัวเต็มวัย
อ่าอ่า
มันจะไปอยู่กับ หน่อไม้
เดี๋ยวกันหน่อไม้ก่อน
<laughs> หน่อหนึ่งนี่สี่ตัวห้าตัวเอา
โอ้
เอาไปจับ
มันกินไหมมันกินหน่อไม้
กินเนี่ยมันกินหน่อไม้แต่มันไม่กินมะพร้าว
เออเออเอาเอา
<laughs>
โอ้มันก็เปลี่ยนอาหารเนาะเปลี่ยนอาหาร
ใช่ ทีนี้ อ่ามันมีวิธีแก้ พืชสกุลด้วงที่มันเป็นตัวด้วงที่เจาะอยู่ข้างในเนี่ย
อ่า
มันจะแพ้สารที่ออกฤทธิ์เป็นด่าง
อ่าอ่า
พวกปูนขาวพวกโดโลไมต์อะไรต่างๆนี่เราเอามา
ใส่ใส่เง่าหรอ
เอามาหว่านที่โคนแล้วก็รดน้ำ
ใส่ตรงโคนนี่เลย
ต้นไม้ต้นมะพร้าวมันจะดูดซับเอา เอาด่างนะเอา
ขึ้นไป
ปูนขาวขึ้นไปปุ๊บเนี่ยด้วงมันจะอยู่ไม่ได้
มันมันได้กินก็ไปแล้ว
ใช่
อ๋อครับครับ
อันนี้มันจะแก้ทัน
อันนี้มันหมดแล้วหมดสภาพแล้ว
อันนี้หมดแล้วหมดแล้ว
ก็เลยก็เลยปลูกไผ่ ไว้รอแล้ว อ่าไผ่ต้องรอ
โอเค
อันนี้ก็บ่อปลานะครับบ่อปลาว่าจะทำใหม่ก็คือ มาดันดันให้มันลึกกว่าเก่าแล้วก็ให้มันแคบกว่าเก่าจะเอาถ้ามันมันอยู่แต่น้ำมันอยู่นะ
โอ้โกยโกยขี้เลนขึ้นไปทำดินปลูกต้นไม้
ได้ได้ครับ
หรือเอาไปทำแปลงผัก
ได้
สุดยอดมากเลยเนี่ย
เรียกว่า รอมันแล้งนี่ดีก่อนจะเอารถรถ ติดต่อรถไมคโครชั่วโมงละสี่ร้อยเล็กๆนะมาจกจกขึ้นเอามาใส่ได้มันกว้างพอได้สร้างบ้านสร้างอะไรสร้างกระต๊อบน้อยให้
อืม
<laughs> อันนี้มะกอกป่า อ่า ปีหน้าสองปีข้างหน้าจะได้กินลูกแล้วนี่มะกอกป่า
ใส่ส้มตำเนาะ
อ่ามะกอกป่า ที่เห็นปลูกทีเพราะอะไรนี่เห็นไหม ขี้เกียจไปปลูกที่อื่นไม่ยังไม่มีที่ปลูกต้นไม้มันเยอะเสียบเสียบ
โอ้ยคนหากล้าพันธุ์ไม่มีก็มี
กล้าเองไม่เป็นห่วงนี่ไอ้ตัวรอดมันก็รอดอยู่ แต่มันจะโตได้ลูกไหมล่ะ มะพร้าว
โอ้
ยาก
อย่าหวังอย่าหวัง
นี่
ถ้าถ้าเราจะเอาไม้ป่าอย่าหวังกับมะพร้าว
ก็ก็ปลูกก่อนฝั่งนี้นะครับแต่ก่อนคันแท้แค่นี้นี่ก็ปลูกในคันแทนานี่แหละ
ก็ปลูกก่อนก็จะเป็นไรเลยทีนี้พอเอาไม้อื่นมาปลูกใส่มะพร้าวมันจะ
เออ แต่ไม้เป็นไม้ปลูกฝั่งนี้ ห่างกันตั้งปีหนึ่งอ่ะ
อ่า
เออ
อาจจะจะเล่าให้ฟังที่สวนปลูกมะพร้าว
ดันมาใหม่
ห่างกันเจ็ดเมตรนะแต่ในในช่วงเจ็ดเมตรจะมีกล้วยอยู่สองกอ
เออเออ
ทีนี้ผลปรากฏว่า พอปลูกได้สอง สองปี
ครับ
มะพร้าวแถวหนึ่งเนี่ยคือผมรื้อกล้วยออก ผลปรากฏว่าพอสามปีปุ๊บมะพร้าวแถวที่รื้อกล้วยออกเนี่ยมันออกจันทร์ติดลูกแต่แถวที่ยังเอากล้วยไว้นี่ไม่ออก
ไม่ออกลูก
ใช่
<laughs> มันแย่งกันเหรอหรือยังไง
เหมือนกับว่ามะพร้าวนี่ถ้ามีต้นไม้อื่นอยู่ใกล้นี่เขาจะ
ยากเนาะ
ออกลูกช้า
เออเหมือนเหมือนท่านพูดเมื่อกี้เนาะว่าไอ้ด้วงงวงช้างหรืองวงด้วงแรดจะลงไหมว่าด้วงอะไรนะ
ด้วงด้วงงวง
นี่ มาดูใกล้ๆมันจะลงไปอย่างนี้แหละครับเนาะมันจะออกลูกข้างล่างมันจะกินอย่างนี้เลยเห็นไหม
อ่าอ่า
นี่มันจะเป็นข้างล่างอย่างนี้แหละ เปื่อยหมดเลย
คือวงจรของด้วงเนี่ย มันเอาเริ่มจากที่ที่ตัวเต็มวัย
ครับ
พอตัวเต็มวัยปุ๊บมันมันขึ้นมากัดกิน กินอาหาร ตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์ปุ๊บตัวผู้ก็จะจะตายไป ตัวเมียก็จะวางไข่
อ่า
วางไข่เสร็จไอ้ด้วงแรดนี้จะวางไข่ในพื้นดิน ตรงไหนดิน
เป็นเป็นปุ๋ยเป็นอะไรหน่อยชุ่มๆหน่อย
อ่าดินถ้าดินดีอะเขาวางหมดแหละ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยงว่าต้องไปวางกองวัสดุอะไรทีนี้ พอวางไข่ปุ๊บฟักออกมาเป็นตัวเป็นตัวด้วง จะเลยโตๆไปช่วงหนึ่งแล้วก็จะเข้ากระเปาะ
อืม
ทีนี้พอออกจากกระเปาะปุ๊บก็จะมาเป็นตัวเต็มวัย ก็ผสมพันธุ์วางไข่ก็หมดอายุไขมันจะวนเวียนอย่างเงี้ย
มันเวียน ชีวิตของมันงี้เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ ปลูกเมล็ดแล้วก็เสียบ เสียบกิ่งก็ได้กินลูกแปลกๆอยู่
อู้เดี๋ยว
กิ่งคนละกิ่ง
พยุงตัวเนี้ย
ก็ปลูกพร้อมกันครับหกปี หกปีแต่ต้นนี้เลยโตกว่าเพื่อน โตกว่านี่สวนนี่สวนที่พยุงโตกว่าเพื่อนเลยหกปีนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นอะไรนะต้นกระพี้เขาควายหรือเปล่า ใบหล่นหมดแล้วกระพี้เขาควายแหละ ต้นไม้แปลกๆซื้อเข้ามาฮะนี่ไม่มีไม่มีในบ้านเราไม่มี
เออสังเกตไม่เห็นพืชตัวหนึ่ง
อะไร
ผักหวานป่า
อยู่อีกสวนหนึ่งครับแต่ตอนนี้ก็เพาะไว้อยู่ก็จะลงตรงนี้ด้วย สวนป่าอยู่อีกสวนหนึ่ง
ปกตินะ
ฮะ
คนปลูกป่า มันต้องมีผักหวานป่า
ฮะสวนนี้ปลูกไม่รอดครับปลูกอยู่ฝั่งนู้นไม่รอดก็เลยก็เลยว่าปลูกอีกสวนหนึ่งพอได้เก็บกินแล้วสูงทุ่มหัวบ้างอะไรบ้าง นี่ไอ้ตัวนี้น่าจะได้กินอยู่นะมะพร้าว มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวไอ้เหลืองๆไงมะพร้าวไฟวะ
เนี่ยไอไอที่ใบไม่ไหม้นี่เกิดจากแมงดำหนาม
ใช่ใช่ตัวเล็กๆ
ก็ก็ก็เหมือนกันแมงแมงดำหนามเนี่ย มันจะเป็นตัวเล็กๆปีกดำๆวางไข่ปุ๊บมันก็จะเป็นตัวหนอนตัวหนอนตัวหนอนนะที่ที่กินที่กินใบ
อืมอืม ตอนไปไปเรื่อย ครับ
เอาปูนขาวมาใส่
ก็หายเหมือนกัน
เหมือนกัน
แก้ได้ ปลูก
อันนี้พูดในกรณีของ
แถวนี้
เราเป็นอินทรีย์นะ
<laughs> แถวนี้จะเป็นแต่ก่อนเป็นผลไม้หมดนะเป็นต้นกล้วยเป็นอะไรเหมือนกันนั่นแหละก็เลยได้ ไอ้ฝั่งนี้เป็นต้นไม้ป่าอีกคนละทางกัน นี่ต้นไม้พระราชทาน สามปีที่แล้ว โตทันกันกับห้าปีไหม
ไม่ได้มาจากไหน
ผมไปรับรางวัลต้นไม้พระราชทานจาก อะไรนะองค์องคมนตรีอยู่ที่ภูสิงห์
อ๋อ
สามปีที่แล้วนะ
เขาเขามาที่ศูนย์
ศูนย์เกษตรภูสิงห์ครับก็ไปรับ
ศูนย์เกษตร
เป็นคนแรกของตำบลของภูขันและเป็นตำบลสโน อ่าเป็นคนเดียวด้วยบุคคลที่ได้รับ
ได้มากี่ต้น
ต้นเดียวครับ
อ๋อได้มาต้นเดียวปลูกแล้ว
แล้วเจมด้วย
โอ้นี่นี่นี่
ไอ้นี้ไอ้นี้นี่คือมันมาเกิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นของที่เราได้มาแบบไม่ใช่ว่าใครก็จะมีแล้วทำไมต้องเอาตัวอื่น <laughs> มาเขียน
ครับ อันนี้มันเกิดเอง เกิดเองก็เลยปล่อยเลย
เออเอาออกเอาออกเอาออก <laughs> เอาออก
ก็ว่าจะเผาถ่านอยู่จะทำถ่านเพราะว่าให้มันโตนี่ก่อนแล้ว คือมันเป็นต้นไม้ที่ มีเกียรตินะครับ มีเกียรตินิดนึง
แล้วสวยมากไง
ครับ ลำตรงสวย หุ่นใช้ได้ครับหุ่นก้านใช้ได้เพราะว่าดูดูทรงมัน มันจะโตได้เยอะครับ
มันจะมีสักกี่ต้นล่ะในศรีสะเกษ
ต้นไม้พระราชทานนี่บอก
ใช่
ก็วันนั้นไปรับอยู่สี่คนนี่
นั่นแหละ
ในในอำเภอภูสิงห์นะที่ผมไปรับนี่สี่คนครับแต่ที่อื่นไม่รู้
อืม
<laughs> แต่คนที่มารับเนี่ยมาจากปังกูหนึ่งคน ภูสิงห์หนึ่งคนอวอยหนึ่งเอ้ยสนุเอ้ยคูขันหนึ่งคนแล้วก็ อะไรนะ คุณหาร
อืม
ครับนี่สี่คนที่ได้รับวันนั้นองคมนตรีมาให้ต้นไม้มอบต้นไม้ให้ ก็โอเคครับมันสวยดี หุ่นใช้ได้อยู่ นี่ พืชอีกตัวหนึ่งที่น่าปลูก
มะฮอกกานี
ครับมะฮอกกานี ก็ ตัวนี้สามปีปลูกทีหลัง ปลูกหลังเราเพาะพันธุ์เม็ดพันธุ์มาเพาะแล้วก็ปลูก ตัวนี้ปลูกเมื่อปีกายซิโบโอ๊กขุดล้อมสองสามต้นตรงนี้ ปลูกผสมกันไปเรื่อยเพราะว่าเราจะปลูก จะเอาแต่ต้นใหญ่ไว้อย่างเดียวมันก็ไม่ไหวมันต้องปลูกมีสูงนะมีกลางมีเตี้ยบ้าง
แล้วเอาต้นใหญ่ออกต้นเล็กมันก็จะโตนะ
จะโตอันนี้ผมคิดนะ <laughs> ส่วนตัว
เอาต้นใหญ่ไปใช้งาน
อันนี้ไปแล้วรอบหนึ่งด้วงกับกินแล้วรอบหนึ่ง เกลี้ยงเลย นี่อันนี้สามปีไม่ได้อะไรเลย ไปรอบหนึ่งแล้วขึ้นใหม่ ก็คือด้วงกับเอ่อหนูกระแตอะไรแค่
เอาดูแลสวนยังไงเนี่ย
ผมไม่ค่อยดูแลเลย ผมบอกเลยตื่นเช้าเขาก็เดินดูดู
ปล่อย
ปล่อยเลยครับ
หญ้าอะไรจัดการยังไง
ก็ตัวนี้คือเกี่ยว เกี่ยวมือเกี่ยวอะไร
อ๋อ
หนูเต็มครับนั่นใส่บ่วงไว้อยู่นี่ตรงนี้ก็มีนี่ มันดีอย่างหนึ่งคือแมวครับแมวมามันคาบหนูไปเรื่อย
แล้วในบ่อนี่มีอะไรเอ่ย
ป่า ป่าก็คือตัวนี้นี่ ปลาเลี้ยงส่วนตัวตรงส่วนส่วนหนึ่งตรงนี้แล้วก็จับมาจากตรงที่เขาไถตรงไถเมื่อเช้านี่ครับ
อืมเป็นแหล่งเป็นแหล่งอาหารเนาะ
เอาขึ้นมา เอามาไว้ตรงนี้เพราะอะไรคือหนึ่งอยากมารวมกันแล้วก็ให้อาหารได้สะดวกมีข้าวสุกข้าวแล้วก็ลง ฟางขี้วัวแล้วก็พวกปอดผักตบ บุ้งหญ้าเกี่ยวลง
น้ำนี่มาจากไหน
น้ำน้ำมาจากบ่อบาดาลที่ที่ขุดนะครับที่เจาะ
อ๋อ โดยโดยปกติในช่วงหน้าแล้งนี่ถ้าไม่มีบ่อบาดาลนี่น้ำมัน
จบ
น้ำแห้ง
ครับแต่มันจะแห้งประมาณเมษาตรงนี้นะ ถ้าเติมเรื่อยๆก็นู่นแหละอันนี้ผมเติมว่ามาผ่านปีหนึ่งแล้วครับปีหนึ่งเติมมาโดยไม่ต้องเอาออก ไม่ได้ดำนาปีหนึ่งเต็มๆก็ปลาก็พอได้กินอยู่
อืม
เพราะว่าเราเลี้ยง พูดง่ายคือมันได้อารมณ์ครับ
ใช่ใช่
ยามเช้าเราก็ยามเย็นนี้ ก็เอาอาหารให้ครับ
เวลามาให้อาหารดูดูเขาขึ้นมากินอาหารนี่มันก็เออเพลินดีนะ
วันที่ผมปล่อยปลาบูเมื่อวานก็ปล่อยตรงนี้แหละปลาบูสี่ตัวอ่าทีนี้ปลาอะไรนะ ปลาอะไรปลาประจนที่มันไล่กินปลาเล็กๆปลาประจนคล้ายๆกับปลาชะโดใช่ไหมมันแหลมๆนะ ปลาประจนเหมือนเหมือนกับปลาช่อน ผมก็ปล่อยลง
เอาแล้วมันจะไม่ไล่กินพวกปลาพวกนี้หรอ
ช่างมันครับเป็นระบบนิเวศ คือปลานิลมันออกลูกเยอะอยู่แล้ว
บางทีมันมันมาทำลายไงมันมันเป็นปลานักล่ามัน
ครับ นักล่า
ทำลายระบบนิเวศอย่างกรณีใช่ไหมปลาหมอคางดำเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่ทีนี้ปลาบูก็นักล่าเหมือนกันนะปลาบูอย่าลืมนะครับมันกินเนื้อนะครับปลาบู
อืม
แต่ผมเคยเคยเลี้ยงเมื่อเมื่อสามปีก่อนสี่ปีก่อนที่ที่ทำตรงนี้ เลี้ยงผสมกันเลยครับรอดทุกตัว
อืม
ปลาตะเพียนกับปลานิลก็โต
ครับ
ปลาช่อนก็โต ปลาอะไรนะปลาหูหลุดปลาเหมือนกับปลากดคางใหญ่ๆนะก็โตครับ โตตัวหนึ่งกิโลหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
นี่ติดต่อไปอยู่ว่าจะเอาปลาปลาหูหลุดมาใส่ยังไม่มีมาก็บอกโทรไปเมื่อวานไม่มี ก็เลยว่า ถ้าเราถ้าเราเลี้ยงปลาอย่างเดียวมันก็ได้อย่างเดียวแต่ถ้าเลี้ยงปลา ปลากินพืชก่อน ให้มันโต
เลี้ยงให้มันโตก่อนค่อย
เออให้มันออกลูก
ค่อยเอาปลากินเนื้อมาลงทีหลัง
ปลากินเนื้อลงครับ ทีนี้ปลากินเนื้อเราไม่ต้องให้อาหารไงมันก็ไล่กินปลาไอตัวที่กินพืช
อ๋อกาดีตัวนี้สวยมากเลย
สวยสองสามต้นตรงนี้นี่ นี่มาดูข้างหลังยิ่งสวย นี่มาดูข้างหลังเห็นไหม ทรงสวยไหม ได้เลยนะมาดูดูแฟด <laughs> ตรงนี้เป็นขอบสระ สระตรงนี้จะลึกนี่ประมาณสามเมตร สระลูกแรกใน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 ชีวิตเลยนะที่เจาะ
อืม
ที่ขุดสระ
ขุดขุดด้วยมือไหม
ไม่ไม่โค
<laughs> สมัยก่อน สมัยก่อนขุดสระด้วยมือ
อันนี้ก็ไม่โตใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้ก็ไม่โตเหมือนกัน
เคยขุดสระด้วยมือนะ <laughs> ให้สระเป็นลูก
จะดูปลาไหมเดี๋ยวเอาอาหารมาให้ให้ดู
อ้าว
อ่าเต็มนึงให้อยู่อาหารอันนี้ก็ถ้าเราอยากอันนี้เราก็เอาอันนี้แหละหว่านลง ห <laughs> ว่านอาหารเสร็จลง เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นี่คืออาหารนะครับถุง ถุงนี้ยี่สิบบาท ผมให้สามวัน ไม่ได้ให้เยอะ นี่นี่นี่วันที่สามเลยนี่ อ่ายี่สิบบาทนะครับ ก็ให้แบบ กระจายกระจายนี่แหละ ปลาตะเพียนปลานิลปลาบูก็ปล่อยตรงนี้เมื่อวาน ปลาช่อนปลาหมอมีหมดทุกปลาปลาดุก <laughs> ปลาดุกหน้านี่แหละ
อืม อืมเริ่มมาแล้ว
ก็วันนี้ไม่ได้ให้ไง ก็ยังไม่เยอะครับเดี๋ยวเอามาอีกที่หนึ่งมันมันเป็นเป็นสระที่ผมลงไว้มันออกลูก อยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวมันจะจะเอาไอ้โง่ไปดักแล้วก็เอามาเอามาลงนี่ให้หมด
ครับ
คือจะเลี้ยงเสร็จปุ๊บ พอมันเยอะๆดำนาตรงนี้เสร็จใช่ไหมพอข้าวมันขึ้นเดินมาแค่นี้ศอกหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปล่อยน้ำลงดีๆแล้วเอาปลาลง อันนี้คือความคิดนะ เห็นเขาเลี้ยงเลยอยากอยากลองดูเหมือนกันแหละ แต่เขาได้ขายแต่ผมก็เลี้ยงไว้ดูก่อนทีแรก พอได้กิน
อ่ะก็พอสมควรแล้ว สรุปกันเลยดีกว่า
ครับ
อยากจะให้ทางคุณพี่วสันต์เนาะ
ครับ
ได้ กล่าวให้ข้อคิด ให้อะไรกับบรรดาพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้รับชมมา มาถึงตอนนี้นะครับว่าที่เราทำเนี่ย เรามีเป้าหมายอย่างไรแล้วเราเดินไปถึงเป้าหมายหรือยัง หรือว่ายังห่างไกลแล้วก็อยากจะแนะนำให้กับพี่น้องที่ได้รับชมเนี่ยหากอยากจะทำในลักษณะนี้จะต้องทำอย่างไร
ก็สำหรับเป้าหมายนะครับพูดพูดลัดขั้นตอนเลย สำหรับเป้าหมายของผมยังไม่ถึงครับ
อือฮึ
เป้าหมายก็คือผมต้อง ต้องทำให้เยอะกว่านี้ก็คือเรื่องปศุสัตว์
ครับ
อ่าผมยังไม่มีเป็ดไก่กบเคยเลี้ยงครับแต่ไม่มีใครกินไม่มีใครแล้วก็เลยปล่อยไว้ตรงนี้แหละมันร้องตรงนี้แหละอึ่งกบเคยมาเลี้ยงครับ แต่ว่าไม่มีคนกินก็เลยปล่อยตามนี้แหละตามภาษาแต่จะเลี้ยงปลาครับปลาแล้วก็ไก่นี้เป็ดเคยเลี้ยง ก็คือไม่รอดไม่มีเวลาดูแล หมาแมวมากินหมด ก็เลยว่ายังเหลืออยู่ก็คือขาดขาดก็คือหนึ่งเรื่องอาหารอีกอย่างก็คือพวกพืชผัก อ่าพวกผัก ก็มีอยู่หรอกแต่ยังไม่โตเนาะพวกผักไม่ผักอะไรแต่หลายอย่างแต่ว่าอยากฝากถึงเรื่องการที่เราทำแบบนี้นี่ ผมคิดว่านะถ้าคนไม่พร้อมอย่าทำดีกว่า ผมอยากย้อนได้ไปถึงผมไม่พร้อมนะครับ แต่ผมทำทำโดยไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มี ประสบการณ์ แต่ว่าอาศัยว่าเคยเห็นรับความจำมาจาก YouTube บ้างอะไรบ้างก็ได้ขนาดนี้ แต่ว่าผมมีวิธีการปรับปรุงสวนอีกเยอะ แต่ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ ผ่านไปหกปีแล้วยังไม่จบเพราะอะไร ก็คือเวลาของเราที่จะทำนี่ไม่พอ
ครับ
ทำพร้อมกันปีละสวนตกห้าสวนก็ห้าปีอ่ะนี่ปีที่หกเพิ่งได้หยุด ก็ยังไม่หยุดยังไปปลูกไผ่ต่ออีก <laughs> โลภมากครับโลภโลภอยากได้ แต่อยากให้ทำจบภายในสิบปี สิบปีนี้อยู่ได้ครับ ถ้าทำเสร็จอยู่ได้ ตรงนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งแต่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวนผัก ก็ไม่ไม่ได้พาไปดูนะเดี๋ยวดูคลิปแล้วเป็นสวนผักที่ปลูกไปกิน ไว้แล้วแต่ครับ คนซื้อก็ขาย แต่ตัวนี้เป็นป่าถึงว่าจะเน้นป่าไม้เพื่อ ร่มเงาแล้วก็จะเป็นป่าในอนาคตก็คือป่ากลางหมู่บ้าน เพราะว่าฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นสโหนบ้านสโหนขวามือเป็นอวอยใช่ไหมตอนนี้มันประจบกันแล้วครับ ผมอยู่ระหว่างกลางอ่าห่างกันแค่กิโลเดียวนะครับ แต่ผมอยู่ระหว่างกลางสโหนอวอยนี่ อนาคตข้างหน้าอีกสิบปีหมู่บ้านจะมาประจบกัน ผมจะเป็นจุดจุดจุดหนึ่งที่เป็นปอดให้กับสังคมและก็ปอดให้กับส่วนรวม ก็ฝากไว้ว่าต้นไม้ทุกต้นนะครับ มีคุณค่า ไม่ปลูกไม่ได้ต้องปลูกแล้วครับ ขอบคุณครับ